สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DriveCrazenetwork ช่องที่รวมทุกความเคลื่อนไหวของโลกยานยนต์แบบจัดเต็ม ถ้าคุณชอบรถยนต์ชอบเทคโนโลยี และอยากรู้ทุกอย่างก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ใหม่จากเราวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Toyota Hilux Cabine Dupla ปี สองพันยี่สิบห้า รถกระบะสุดแกร่งที่อัดแน่นไปด้วยขุมพลังความทนทานและเทคโนโลยีล้ำสมัยสำหรับคนที่มองหารถคู่ใจในการลุยทุกเส้นทางและตอบโจทย์การใช้งานทุกรูปแบบ Toyota Hilux Cabine Dupla ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ดุดันกว่าเดิมกระจังหน้าทรงใหม่ที่มีความโฉบเฉี่ยวพร้อมไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ให้ความสว่างเต็มพิกัดแม้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่คมชัดบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งและล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วที่ทั้งสวยงามและทนทานต่อการใช้งานหนัก ห้องโดยสารภายในถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทุกการเดินทางด้วยเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบรองรับสรีระหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงจาก เจ บี แอล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆครบครันและระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวาที่ให้ความเย็นทั่วถึงทุกที่นั่ง ในด้านสมรรถนะ Hilux Cabine Dupla ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบแปรผันที่ให้พละกำลังสูงสุดถึง สองร้อยสี่ แรงม้าพร้อมแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ตอบสนองได้ดีทั้งในเมืองและทางไกลพร้อมโหมดขับเคลื่อน สี่ ล้อที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางโคลนลูกรังหรือขึ้นเขา ระบบช่วงล่างหน้าแบบอิสระปีกระหนกคู่พร้อมคอยสปริงและกันโคลงหลังใช้แหนบซ้อนขนาดใหญ่ที่ช่วยให้การบรรทุกหนักทำได้อย่างมั่นใจและให้ความนุ่มนวลในการโดยสารมากขึ้นโครงสร้างตัวถัง จี โอ เอ ช่วยป้องกันแรงกระแทกและเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้โดยสารทุกคน Toyota Hilux Cabine Dupla ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยล่าสุดอย่าง Toyota Safety Sense ที่รวมระบบเตือนการชนด้านหน้าเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวางระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบช่วยรักษาช่องทางการจราจรและกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการจอดรถและขับในที่แคบ กระบะด้านหลังออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงรองรับน้ำหนักได้มากกว่ารุ่นก่อนพื้นกระบะแบบกันลื่นพร้อมจุดยึดสัมภาระที่แข็งแรงเหมาะกับผู้ที่ต้องใช้งานในภาคเกษตรก่อสร้างหรือธุรกิจที่ต้องบรรทุกของหนักเป็นประจำ อัตราการประหยัดน้ำมันของรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรในโหมดการขับขี่แบบผสมถือว่าประหยัดมากสำหรับรถกระบะขนาดใหญ่ที่มีกำลังแรงขนาดนี้และยังมีถังน้ำมันขนาดใหญ่ที่ทำให้สามารถวิ่งได้ไกลโดยไม่ต้องเติมบ่อย เสียงภายในห้องโดยสารได้รับการลดทอนอย่างดีด้วยวัสดุกันเสียงพิเศษที่ซ่อนอยู่ในหอลายจุดภายในรถไม่ว่าจะเป็นผนังพื้นหรือหลังคาเพิ่มความเงียบและความสบายในทุกการเดินทางแม้ในความเร็วสูง โตโยต้ายังเน้นความสะดวกสบายด้วยฟีเจอร์ทันสมัยอย่างกุญแจ smart key ระบบ Push Start ปุ่มควบคุมการทำงานของระบบต่างๆที่อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมและกล้องถอยหลังที่มีเส้นกะระยะเพื่อความแม่นยำในการจอดรถ การดูแลหลังการขายของโตโยต้ายังเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศการหาอะไหล่หรือการเข้ารับบริการจึงไม่ใช่เรื่องยากและมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่เหมาะสมพร้อมการรับประกันนานถึง ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ในช่วงเวลาที่เหลือของวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปชมการทดลองขับจริงบนหลากหลายเส้นทางทั้งในเมืองนอกเมืองบนทางออฟโรดและขึ้นเขาลงห้วยเพื่อให้เห็นถึงศักยภาพของ Toyota Hilux Cabine Dupla ปี สองพันยี่สิบห้า อย่างแท้จริงรวมถึงการสัมภาษณ์ผู้ใช้งานจริงจากหลากหลายอาชีพทั่วประเทศที่มี Hilux เป็นเพื่อนร่วมทางในชีวิตประจำวัน หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่สามารถใช้งานได้รอบด้านมีความแกร่งทนทานพร้อมความสบายและเทคโนโลยีระดับพรีเมียม Toyota Hilux Cabine Dupla ปี สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์คุณได้ครบทุกด้าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม DriveCrazenetwork เพื่อรับชมคอนเทนต์คุณภาพแบบนี้อีกเราจะมีรีวิวรถใหม่ทุกเดือนเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ